ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมนะครับ มี สมาชิกในกลุ่มอย่างนี้ครับ นายณัฐนนท์รัตนจำนง นายเจษฎาชัยฤกษ์ นายชัยคุณอริยสิงห์ และสุดท้ายครับ นางสาว
สุนิสาทองสุขค่ะ
ครับผม ครับวันนี้เราก็จะมาเป็นประโยชน์นะครับ โดยการเก็บขยะที่ หัวพญานาค ซึ่งเราจะไม่ฟิกนะครับว่าจะเก็บตรงไหน คือเราจะเก็บไปเรื่อยๆครับ เห็นขยะตรงไหนก็เก็บครับผม ขอบคุณมากครับ
ฉันก็รู้ตัวว่าเธอไม่ค่อยจะมั่นใจแต่อย่าไปคิดว่าอะไรไม่ดี ตรงที่เรายืนมันยังไม่สวยสักเท่าไรจะพยายามให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ดินแดนที่โลกร้างว่างเปล่า จะสร้างด้วยกันแค่ขอเพียงยังมีเรา พร้อมที่จะทนจะเหนื่อยกว่านี้สักเท่าไรขอบคุณที่เธอนั้นเข้าใจด้วยดี พร้อมที่จะทำเพื่อคำว่ารักตลอดไปตอบแทนให้เธอด้วยหัวใจตรงนี้ ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ดินแดนที่โลกร้างว่างเปล่า จะสร้างด้วยกันแค่ขอเพียงยังมีเรา ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ดินแดนที่โลกร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเก่าจะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ชีวิตที่โลกร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันจะยากสักเท่าไรก็ไม่เป็นไร ก็ขอแค่เรามีเรา
นี่ก็คือผลงาน ก็คือขยะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโฟมกับพลาสติกนะครับ ซึ่งเก็บมาได้ ประมาณนั้นเท่าไหร่ 8 ถุงครับ ซึ่งมันเป็นส่วนน้อยมาก ความจริงมันจะมีขยะอีกมากครับ แต่ว่า ผมเก็บไม่หมดแค่8 คนพวกเราฉะนั้นพวกเราก็ต้องมา ช่วยกันรักษาความสะอาดแล้วก็ไม่ทิ้งขยะลงทะเลนะครับ สำหรับกลุ่มผมขอจบการนำเสนอและการดำเนินโครงการเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000.